เป็นนั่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 น ดิ้นอยู่ในรอบแล้วพี่น้อง หลังนี่ ดิ้นอยู่ในรอบแล้วนะ น้ำติงเนิบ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 อยู่ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ไปลุ้นกันครับ นั่น ไหลลงไปแล้ว ไต่ลงไปแล้ว โอ้ สวยครับ สวย พุ้น โอ้ นั่น มาแล้วครับ มาแล้ว บอกแล้ว ว่าบ่ได้ขาดคำ ไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยครับ สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ เก็บลอบปูทะเลยามเช้าพี่น้อง ตอนมาใส่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เมื่อวานฝนตก ซ้ำหมายเก่าพี่น้อง ซ้ำหมายเดิม หมายคลิปที่แล้วที่มันหมาน ไป มากับทีมงานเก่าล่ะ พรานเหมิง พรานต่ำ ผู้หนึ่ง พรานเน็ต ซ้ำหมายเก่าคลิปที่แล้วหมานคักอีหลี แต่ว่ามาซ้ำสิเป็นจั่งใด ยามขี้เก่าสิคือบ่ ไปลุ้นนำกันครับ ซ้ำหมายเก่ายามขี้เก่าสิเป็นจั่งใดครับ มื้อวานกะใส่แถวๆ นี่ล่ะ ตรงกลางเนี่ย ในร่องในหยังเนี่ย นี่หลังแหละ โอ้ ตัวหนึ่งน้อยๆ ไปลุ้นต่อครับ คลิปที่แล้ว หัวหมานแฮงเลยคลิปที่แล้ว แถวนี้ คิดว่าปูมันบ่ไทยเบิดซั่นเด้ เห็นตัวแล้วเด้นั่น นี่ใส่เหยื่อหอยพอก สองตัวครับ สองตัว สองแต้มหลังนี้ ไปครับ ลุ้นกันต่อครับ เริ่มมาแล้ว อยู่ในหาดตรงกลางเลยพี่น้อง มีตัววะ มีตัวไหม เหยื่อมีฮอยกินอยู่ครับ สองตัวครับ สองตัว งามอยู่ บ่ขี้ร้ายขี้เหร่ดอก หลังหนึ่งก็อยู่บ่ไกลกันนะ น้ำมันขึ้นบ่หลายปานใดครับมื้อนี้ ทางนี้มีตัวบ่ โอ้ย เหยื่อคืออยู่ซื่อลือแท้น่ะ โอ้ย ตัวน้อยตัวหนึ่ง ไปครับ ลุ้นกันต่อครับ มีไซส์ใหญ่ไซส์ก้ามกุ้งบ่พี่น้องนี่ ลุ้นกัน อีกหลังหนึ่ง โอ้ย น้ำขี้เก่ามันเป็นจังได๋ โอ้ นั่นมาแล้วครับ มาแล้ว บอกแล้ว บอกบ่ได้ขาดคำ ไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยครับ โอ้ ก้ามแดงจึ่งขึ่ง งามเลยพี่น้อง งามเลย สวยงามเลยครับ มาแล้วครับ หมานมาแล้ว ไปลุ้นต่อทางพุ้น โอ้ หลังหนึ่งอยู่แถวนี้อยู่ซื่อใดวะ เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ใหญ่คือหลังว่าหั่นวะ มันถืกบ่ โอ้ ตัวน้อยๆ ตัวหนึ่ง ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปกัน บ่ไกลกัน คืออะไรล่ะ พู้น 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 เด้ ถูกปะ โอ้ย ดีแท้วะ โอ้ ไฟละรอบอะ โอ้ย ฟ้าวสวยว่ะหลังนี้เนี่ย บ่ถืกพี่น้อง นะครับ เป็นนั่น นั่น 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 ดิ้นอยู่ในรอบแล้วพี่น้องหลังนี่ ดิ้นอยู่ในรอบแล้วนะ น้ำติงเนิบๆๆๆๆ อยู่ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ไปลุ้นกันครับ นั่น ไหลลงไปแล้ว ไต่ลงไปแล้ว โอ้ สวยครับ สวย พุ้น ใสงามเลยครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ พี่น้อง บอกแล้วมันสิยังตัวใหญ่อยู่ยังวะเนาะ โอ้ ยังเหลือตัวโตอยู่ครับ นะครับ ลุ้นกันต่อ บ่ไกลกันปานใด ตัวที่สองแล้ว แต่ว่าสิแน่นหรือบ่แน่น มันต้องไปเช็คเบิ่งพี่น้อง ถ้าบ่แน่นนี่ โอ้ โคตรเสียดายเลยอะ เอาหลังหนึ่งอยู่แถวนี้ซื้อได้ปะ หลงมาได้ปะเนี่ย โอ้ พี่อยู่พี่ ว่าแต่มีตัวงามเถอะนะเนาะ ขอแค่ได้ตัวก็ดีแล้ว นี่ งามอยู่ ไปลุ้นเบื้องหลังนี่กัน ได้ละ โอ้ย โอ้ ตัวนี้มีซีรีพี่น้อง ไปเบื้องหลังถัดไปกันนะ ใส่ไปในคลองไม่ลอง อันแสงเนี่ยจักหน่อย โอ้ ลงไปใส่อีกเลิกเถอะวะ ว่ามันอยู่แถวนี้นะ โอ้ น่ะ เห็นตัวแล้วพี่น้องนะ เนี่ย เห็นว่าขาวๆ นี่ เนี่ย มีกี่ตัวกันแน่ โอ้ ตัวเดียวแต่สวยครับ สวยงามมาก อ่ะครับ ลุ้นกันต่อครับ ต่อกันหลังนี้ครับ มีตัววะ โอ้ย เนี่ยอยู่ดีๆ อยู่พี่น้องเลย ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมันเป็นทางยางกลับมา เดี๋ยวจังกลับมาเก็บเอา ไปนี่กัน เหลืออยู่สองตัว สองตัว เดี๋ยวเห็นตัวเดียวเมื่อกี้นี่ พุ่นตัวหนึ่ง พี่ตัวหนึ่ง ไปครับ ต่อกันครับ หลังนี้ หมู่บ้านใส่อยู่ทางใน มื้อนี้ยับออกมานอกหน่อยหนึ่ง หมู่บ้านใส่อยู่หั่น ยังบ่จักตัว โอ้ มีซีรี บ่ยังเลยพี่น้อง ตัวน้อยๆ ไป ไปครับ ไปกันต่อ นี่หลังหนึ่ง หลังนี้เป็นจั่งใด มีฮอยกินเหยื่ออยู่เด้อล่ะ อันนี้ สวยอยู่ตัวล่ะ งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวหาหม่องข้างก่อน พยายามก่อนนะ อันนี้ยังสิเก็บนำหลัง เอา ไปครับ หลังหนึ่ง มีตัวไหม ไอ้ปู ตัวหนึ่งติ ตัวหนึ่งครับ นี่ งามอยู่พี่น้อง ตั้งไว้นี่ก่อน ใส่บ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีกิน ต่อครับ ว่ามันใส่แถวนี้ได้หลังหนึ่ง หมายไว้อยู่ไหม โอ้ย พุ่น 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 แม่นอีหลี น้ำมันขึ้นแล้วเปลี่ยน น้ำมันขึ้นแล้วจำบ่ค่อยได้ มีตัวหรือไม่เอ่ย แต่ว่าเหยื่อฮอยถืกกินอยู่เด้อพี่น้อง เหยื่อย้ายหม่องอยู่ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นดูครับ ชวบ ชวบ ตัวหนึ่งครับ กะบ่น้อยบ่ใหญ่ปานใด พอดี เอาได้ ไปต่อกันครับ แถวนี้คือบ่ค่อยเห็นไซส์ใหญ่ปานใดวะ แต่มื้อวานได้อยู่เด้พี่น้องแถวนี้ มื้อวานได้ไซส์ใหญ่สองสามตัวพุ่นเด้ ไอ้คลิปที่แล้ว อีกหลังหนึ่ง โอ้ หลังนี้มันสิดีแท้น่ะ แต่ก็เหยื่อมีฮอยแทะอยู่ สองตัวครับ นี่ สองตัวงามอยู่เด้ บ่ขี้ร้ายเด้ รุ่นนี้ก็ได้ ไปครับ ลุ้นกันต่อครับผม ป่าดุดดงคือกันเด้ เพื่อสิได้ปูแต่ละตัวนี่บ่ง่ายคือกันเด้ บ่คือเขาเจ้ามีเรือ เขาเจ้าขี่เรือยามเลยนี่สบาย พุ้นเสียงเรือเต็มอยู่ ไปละ ว่ามันใส่ไปแถวนี้เด้ นี่ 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 เห็นแล้ว ตัวหรือไม่ อย่างไร โอ้ ยกขึ้นเห็นปองขาดเลยพี่น้อง แล้วเบิ่ง ขาดโซ่โว ห้อยมันออกได้ ต่อกันอีกหลังหนึ่งบ่ไกลกันครับ โอ้ ขี้ตม ถ้าดอกได้ซื้อไปนี่ไหม นี่ใส่ไว้สูงเติบ มีฮอยเหยื่อกินเหยื่ออยู่ แต่บ่เห็นปูอะ ตัวหนึ่ง นั่น ไปครับ ต่อกัน ต่อกันหลังนี้ครับ โอ้ น้ำลึก นี่ตัวบ่บุ มิซิลี ว่าถือครับ ไป เดี๋ยวนี้น้ำลึกพี่น้อง เหลือสองหลังสุดท้าย โอ้ ใส่ไปแถวนี้ หายไปใส่นอกนี้เนาะ เห็นบ่ ใส่นอกบ่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว น้ำลึกเนี่ยพี่น้อง หลังนี้ก็ไม่โดนครับ เรื่องหลังสุดท้ายท้ายสุดกันครับ บอกไงเนี่ยเด้อ หลังสุดท้ายนี่ จะถือซ้ำบ่ โอ้ย มีซีรีส์เถอะเนาะ หลังสุดท้ายท้ายสุดของเรา ไม่มีอะไร มีปูเล็กตัวหนึ่ง ไปครับ ไปเบิ่งสรุปกัน เป็นไงครับ ฮะ หานอยู่ อาด พี่ได้คักแท้ คือได้ยินข่าวว่านอกคักแท้
ปลาแหลกบ่ได้
มาได้ปลาได้หั่น
บ่ได้ปลาพี่ล่ะ บ่ได้อยู่
โอ้
นี่ 10 กงแหลกบ่ได้เลย ก็ได้พอได้กินนี่ละ
มาตรฐาน
พอได้กิน พอได้กิน
พอได้กิน
บ่ได้ขายนำหมู่ดอก
โอ้ ตัวงามตัวนี้เนาะ เฮ้ย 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 ลม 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 อันเหมือนกับพันนิดได้วะ
มึงได้ตัวใหญ่สองตัว ตัวมัน 2 ตัวโลอะ
2 ตัวโล อีหยังตุงๆ นี่ ของแท้ติ ใส่สองตัวโลมาเบิ่งเนี่ย
อยู่ในถุงพูน
โอ้ย อยู่ในถุง โอ้ ตัวใหญ่เขาได้ตัวใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง งามอยู่นี่ ขึ้นมาสุกคนแล้วเนาะ เอาคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวสรุปถิ่มท้ายให้เบิ่งเนาะ ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณ มีแต่คนมันๆ สวัสดีครับ เออ ยกมือใส่กล้องได้ไหม มือแข็งได้ไหม ไปครับ สรุปผลงานวันนี้ครับ นี่สรุปผลงานรวมพี่น้อง ซ้ำหมายเก่าหมายเดิมก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้หลายเติบอยู่ ตัวใหญ่ๆ ก็ได้สองตัว สองตัวเกือบโลพุ่นล่ะ โอ้ หลาย ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ